ถ้าเราอยากได้ผู้ชายคุณภาพดีให้เขาเลือกเราต้องทำยังไงบ้างคะหนูต้องการแต่งงานและหนูก็มีพฤติกรรมที่ดีแต่ว่าสวยรวยเก่งยังไม่พอครูตีจะบอกอย่างนี้แล้วกันไอ้คำว่าสวยรวยเก่งเนี่ย3อย่างที่ผู้ชายมองหาจากผู้หญิงเลยนะอย่างน้อยเราจะต้องพัฒนาโอเคความสวยมันอาจจะมีขีดจำกัดของมันความรวยมันอาจจะต้องใช้เวลา แต่ความเก่งยังไงก็ต้องมีคือให้ลองนึกภาพดูนะผู้ชายที่คุณภาพดีเขามักจะมีธุรกิจมักจะมีการลงทุนหรือมีการทำอะไรบางอย่างที่มันสร้างเงินให้กับเขา อย่างน้อยเขายังต้องการความเก่งฟังให้ดีนะโครงสร้างจะมีแบบนี้ ผู้ชายที่สำเร็จแล้วจะมีผู้หญิงวิ่งเข้าเยอะ ยังไงก็มีพวกประเภทสวยเข้าไปมีพวกประเภทที่น่าเซ็กด้วยแบบอยากจะได้ความสวยอย่างน้อยกูไม่ต้องการความเก่งไม่ต้องการแล้วกูเอาแค่ผู้หญิงสวยๆมานอนอยู่ข้างๆกูหรือเอามาเป็นบารมีโชว์เพื่อนๆกูว่าเป็นไงล่ะกูสำเร็จแล้วผู้หญิงอย่างเจ๋งๆสวยๆอย่างเงี้ยน่ารักขนาดเนี้ยยังกับตุ๊กตาบาร์บี้เลยเนี่ยมาเดินข้างฉันเป็นยังไง ถ้าเราสู้ตรงนั้นไม่ได้